สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ VMOHAHA และ
นี่ก็มาอยู่กับผมเองเขาก็ห้าครับวันนี้เราจะมาเล่นแบบ
ร่างตาย โอเคมา
เราไม่เคยเล่นกันมาก่อน
ใช่ไม่เคยเล่นมาก่อน
ขออภัยในความโง่ของพวกเราด้วย
ถ้าพวกเรา stupid เกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่เคยเล่น
เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้
อืม
เอ้า
ผมไม่เข้าไม่ได้อ่ะ
ออกกันออกกันออกกัน
โอ้เอ้า
เอ้าเอ้าเกมโอ้โหเกม
อะไรวะ this game
กินโคลาแบบ ไม่มันไม่ใช่โคลา
มันเป็นกรีนโคล่าเราเล่น โอเคคุณเข้าก่อนเลย เนี่ยเปิดมาก็
แสบอีหลี
stupid ละ
<laughs> อ่ะ
โอเคเข้าได้แล้ว
เออนั่นแหละ
เออ
ขออภัยในความปกเปียกของพวกเรา
ไม่เคยเล่นอะ stupid
พวกเราไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงด้วยซ้ำไป
เห็นแบบมันน่าสนใจดีก็เข้ามาเล่นเลย
วันนี้ทุกคนไม่ได้อู้งานครับ มันอัดไม่ได้จริงๆครับ
มันอัดไม่ได้ทุกคนไม่ได้อู้
ขอ อ้า
ก็เข้ามาแล้วนะ
อะไรวะ
เฮ้ยรถไฟเรามีเงินอยู่20ซื้อเรดี
ฮะ อะไรอ่ะ พอรออัดบวก
หนึ่งนะร้านค้าอยู่ไหนอะ
ฮะ คืออะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้ตีหัวคนอ่ะ
เฮ้ยเป็นหนึ่งนะคุณโรโก้เรามีเงินเราซื้อของได้ นั่นไงที่ซื้อของอยู่นู้น ไปกัน
ผมเห็นทองด้วย
เปิดมาก็ stupid แล้วหาร้านขายของไม่เจอ
อะไรอ่ะ เฮ้ยทองเอาไว้ทำอะไรอะครับเนี่ย
คืออะไรอะทอง วาง item เพื่อขาย เปิดมาก็ stupid แล้วอะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
นี่ไงที่ขายของ
เย้ได้ตังค์มา50 บาท
อุ้ยแต่มันเยอะอะ
คุณได้ตังค์เยอะ
ไม่ได้ตังค์เลยมันไม่มีทองอะ
<laughs> ผมเอาไปเลย
ผมมีตังค์แค่20อะ
อ้าว ไปเถอะไปเถอะ
งั้นเออคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่
เออฮะ20 บาท
70 บาทซื้อได้นะซื้อของนี่
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อปืนอะ
ที่ไหนอ๋อเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าสนุกมากเลย
น่ะ ยิงซอมบี้เปล่าวะ
น่าจะใช่
เนี่ยมัน35เนี่ย50เนี่ยมันแพงอะซื้อไม่ได้
อะไรปืนอยู่ไหนคุณวี
เกินอยู่ร้านนั่นอะอันนี้ร้านอะไรอะ
อ๋อนั่นมันคุกนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยมีคบเพลิงเว้ยระเบิด25
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ระเบิด25โห
ร้านสีฟ้าฟ้าใช่ไหม
ไม่ร้านสีเนื้อ
ไม่ใช่ร้านสีขาวหรอ
นี่โอมาโก้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ผมเจอของ ผ้าพันแผล
ผมจะซื้อตะข่ายมาแล้ว
อะไรอ่ะยาอะไรก็ไม่รู้
ซื้อมาเลย
ไหนปืนอยู่ไหน
มาลากยังไงวะ
ร้านไหนคุณวีร้านไหนคุณวี
อันนึงอ่ะ
ผมจะซื้อ
มันหยิบยังไงวะ
นี่ไงปืน35 บาท อุ้ยผมซื้อ shotgun ได้เลยนะเนี่ย
มันหยิบยังไงวะ มันหยิบยังไงวะ
ผมซื้อ shotgun ได้เลยนะ
งงมันหยิบยังไงวะ
คุณวีผมซื้อ shotgun ได้
มันหยิบยังไงวะ
ผมซื้อ shotgun ได้ผมซื้อแล้วนะ
อ๋อโอเคหยิบอย่างงี้
โอเคแล้วนี่อะไรอ่ะกระสุนปืนไรเฟิลซื้อมาเลย
มา นี่คนมาโก้โอ้ย
รับละ
ถือลูกซองมาต้องใช้ด้วยกันนะ
ได้เลยจับยังไง
ตอนนี้เงินผมหมดละ
โอเคผมรับเก็บอ้าวแล้วมันจะทิ้งยังไง ขอโทษทีนะคุณวี พอดีมันเก็บไม่ได้แล้วมันทิ้งไม่ได้
โอเคถือไป
คุณวีเอาไว้ตาอื่นแล้วกันนะคุณวีผมขอยิงปังปังปังนะคุณวี
มา ไหนกระสุนนะ
ลูกกระสุนผมเก็บมาแล้ว
โอเค
เอ้ยอะไรอะลวดใครมันเอาลวดตามไปตรงนี้
พีซ
คุณขับคุณวีคุณขับเลย
โอเคได้
เดี๋ยวผมจะยิงพวกไอ้นั่นเอง
โอ้ ยังไงวะ
ขับยังไงนะอย่าทำให้ผมตกก็พอ
ขับยังไงวะ ขับยังไงวะ
อ๋อนี่มันทิ้งได้คุณวีขอโทษโทษทีโทษทีโทษที เนี่ย
มันขับยังไง
นี่ไงนี่ไงทิ้งได้ทิ้งได้ โทษทีโทษทีคุณวี
มันขับยังไงวะ มันขับยังไงวะเอ้ยมันมีเชื้อเพลิง
โอ้ยคุณวีคุณวีเพื่อนปืนเราจะไปแล้ว เดี๋ยวผมเก็บปืนก่อนผมเก็บปืนก่อน
แป๊บนึงนะคุณบอก
ผมขอขับ
มันขับยังไงวะ แป๊บนึงนะนั่นอะไรอ่ะอ๋อ
ขับยังไง
หน้าดิมันขับยังไงวะ
หืม
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อเราต้องมาซื้อถ่านหรือเปล่า คนเหลือตังค์มั้ง
5 บาท
5 บาท 20แย่แล้ว <laughs> โง่แล้วตอนนี้
อะไรเราจะมาซื้ออะไร
ถ่าน ใช่ป่ะมันคือถ่านใช่ป่ะ
มันชื่อฐานใช่
แล้วมันคือเชื้อเพลิงรถไฟใช่ป่ะ
จะ
แย่แล้ว
ใช่
แย่แล้วไง
เอาปืนไปขายกันเถอะ
โอเคเราเอาของที่อยู่บนรถนี้ไปขายเถอะ เราเอาของที่อยู่บนรถคันนี้ไปขายกันเถอะ
ขอโทษนะน้องปืน ได้มา30 บาทอ่ะ
เราจะนั่งลวด
รวดได้กี่บาท
ไม่รู้ขายไม่ได้
อ่ะ
ขาย
ผมไปซื้อถ่านมานะคุณวี
ซื้อมาเลย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีพั่วไว้ตีหัวมันอยู่
ไม่ว่าเราเอาท่วมมาไม่เอามันเอา
นี่ไงจริงด้วยก้อนถ่าน
อ๋อนั่นไงมันมี quest อยู่ข้างบนน่ะเราไม่มองอ่ะ
อะไรอ่ะ ใช้ถ่านหินเพื่อเติมน้ำมันให้กับรถไฟ
นั่นไง ตอนแรกเราก็ stupid อยู่ฮะ
กูจะบอกว่ากูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
ตอนแรกแล้วก็เราก็
จะขอโทษ
stupid อยู่นั่น
ไม่เนอะนี่ไงเอาใส่ใช่ไหม
นี่ไงเอาใส่ไปโอเคครับ
โอเค ไปเลย
เอ๊ะนี่ไงติดแล้ว
หัวสมองพวกเราขออภัยจริงๆนะพวกเรามันโง่เกินไป
โง่เห็น map นี้น่าเล่นเลยเข้ามาดังมันดังไง
คุณวีเห็นพวกผมจะเอาไปสับหัวมัน
เฮ้ยเนี่ยแล้วรั่วแล้วอ่ะ
เฮ้ยจอดก่อนนั่นบ้านอะไรโอ้ซอมบี้
โอ้ยบ้า ซอมบี้ซอมบี้
ไปเลย มาดิครับไอ้หนุ่มเหมือนหล่อเลย
มาดิครับเหมือนหล่อเป้ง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 
เป้ง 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 มาดิมา
เป้ง เป้งเป้งตาย
ตาย
โอเค
ไปเราไปปล้นบ้านนั้นกัน
มาเฮ้ยนางไหนมันก็มีซอมบี้ไปไปเป้ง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 
ไปปล้นบ้านนั้นกัน เป้งไปไป
เป้ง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 ตาย
เป้ง เป้ง น่าจะได้ตังค์จากการฆ่าซอมบี้
เฮ้ยมันลากได้ซอมบี้
เฮ้ยเอ้ย คุณวีไหวปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยอะ
เชื้อเพลิงเฮ้ยเอามาเดี๋ยว
ใช่ไหม เออเอานี่เข้าไปเผาอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรไม่รู้เอามาก่อนมา เห็นอะไรไม่ได้หยิบหมด
นี่
เอาซอมบี้มาไหม
มองซอมบี้ขึ้นมาด้วยคุณวี
เอาซอมบี้ขึ้นมา
ไปเลยคุณวี
ไป รถไฟบ๊อบ
กินคน
นี่ในเกมนี้เลือดมันรีได้อะ ถ้าเลือดมันรีไม่ได้ตาหน้าของตายเลยอะ
นี่มันบ้านใคร
ไม่รู้
เอาถังขึ้นมาทำไม
ไม่รู้
ไอ้ตกเลยตก
เฮ้ยเฮ้ยแบงแบงแบง แวมไพร์เหรอ ผมเจอแวมไพร์อ่ะ
ไหนอยู่ไหน
น่ะอยู่หน้ารถไปปะ
ไหนไหน
เนี่ยหน้ารถอ่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันกัดเจ็บมาก
อยู่ไหน
มันกัดเจ็บมากมันหายตัวได้มันหายตัวได้มันหายตัวได้
อยู่ไหน
ลุมมันเลยลุมมันลุมมัน ลุมมัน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  เอามาดิเอามาดิ อุ้ยมันจะตาย
ผมโคตรสงสารมันตอนนี้มัน
เฮ้ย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  ไม่มันจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่ ไอ้จัดมันทำอะไรพี่กูตีเลย แล้วผมจะไปยังไงต่อ
ผมจะคืนชีพมาโอ้45
ทุกคน
ผมจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา
มีอะไรเต็ม
และ
เฮ้ยอย่าฟื้นเลย
คุณ เอาก็รอด้วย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 
ตัวอะไร ตัวอะไรมันอยู่บนรถไฟ คุณแม่
กลัวไหมกลัวไหม ไม่ยามแบบนี้ไม่ วัวอยู่นู่นวัวอยู่นู่นวัวอยู่นู่นเอาวัวมาเอาวัวมา มานี่ วัว
โอเคผมสามารถเกิดใหม่ได้
เย้ตะวัน ไม่นะเฮ้ยกระสุนเก็บมา
ช่วยด้วย
เก็บ นี่ เก็บมา ไม่นะเอามานี่เอาศพมา
เกิดไม่ได้ ทำอะไร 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 ไอ้นะ
เหลือแค่หัว
ปุ่มปุ่มปุ่มก็กลับมาอีก
เออค่อยๆกลับมา ค่อยๆกลับมา โอ้แล้วแขนไม่กลับมาเลยนะ น่ะแขนไม่กลับมา โอเคแขนไม่กลับมาแล้ว
อะไรอ่ะ เออเออ
เออ
ทำให้น้อยๆว่าช่วย
ใช่น่าเกิดได้ปะ ผมไม่น่าเกิดมาเลยเราจะตายกี่เนี่ย อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะมันไปต่อไม่ได้จะแสดงว่า แย่แน่
มันหมดเหรอ
หมดแน่
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
นี่มานี่เอามานี่
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ได้ปะวะ ไม่ได้ด้วย ไปต่อได้ด้วยไปดิครับรออะไร ไปเลยครับไปเลยนี่ ต่อไปถ้ามันหมดก็จะเอาคุณมาโอเค
ไม่นะ
มันหมดแล้ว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 
ไม่นะ มันหมดเลยเหี้ย อยากกินจะทำอะไร
ดึงมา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 
ไม่เอ้ยเอ้ยทำอะไร
เอามาดิ
อ้าวไม่นะ
มานี่
ไม่ยอมขัดขืนขัดขืนขัดขืน
เอามานี่เอามานี่
ตกรถไฟเย่
รถไฟ มานี่
ไม่นะเขาเห็นด้วย ไม
เฮ้ยข้างห่น้ามีบ้านโอ้ยเอาคุณเชื่อมไปกับรถไฟแหละ มันติดเนี่ย เฮ้ย
ไปเอาได้ไหมเถอะ ขอ
แล้วแต่ว่า Robux ของเสียไปฟรีนี่
ใช่
โอ้ผมมาเหมือนคนจุบอลอะ ไม่นะคนเบาโก้
อะไรอะไร
แหละ
ผมเป็นแหละ
เป็นลม
จากโลกนี้ไปแล้ว
ทั้งคู่เลยโอเคมาออกเกมเข้าใหม่กัน
ไปโอเคบ้านนึงทุกคนดูเล่นอีกการก่อนพวกเรามันโง่เกินไป
เราเคยอะไรกลับมา
แต่ถ้าทุกคนไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงก็
ช่วยดูคลิปนี้เอาไว้ แล้วมันก็ไปดูยูทูบเบอร์คนอื่นที่เขาเล่นกันนะ
ใช่พวกเรามันโง่เกินไป
ใช่ โอเคครั้งนี้แหละเราต้องผ่าน
มันมีเกมผ่านด้วยเหรอ เราเคยเล่นเกมผ่านกันด้วยเหรอ
ไม่เคย map ยกเว้น map ผี
ดูว่าพวกเราจะเปลี่ยนตัวไปเล่นแบบผีแล้ว
ไม่
ไอ้ map พวกนี้มันยากเกินไป
ไม่ดิ
โอเค intro
โอเค
มา
มาแล้วมาคราวนี้เราไม่พลาดเราต้องซื้อถ่าน
คราวนี้เราจะไม่พลาด แต่ที่รู้ๆคือมันมีทองให้เราขายด้วย
ใช่
พี่จะเอาทองไหมล่ะ
เขาได้ขอดิ
ไปเลย พี่ซื้อลูกซองนะ
ได้งั้น
เดี๋ยวผมซื้อถ่านเอง
เฮ้ยซื้อถ่านมาเยอะๆนะ
มีแค่20 บาท
ใช่ไหม20
มีแค่20เอง
ตอนนี้อยากซื้อนี่ลูกซอง
ซื้อถ่านมาตุนไว้ก่อนไม่ได้
ไม่เราฆ่าพวกนั้นมาแล้วเราก็เอามันพวกมันมาเป็นเชื้อเพลิงอะไรล่ะ
น่ากลัวว่ะ พวกนี้มันเร็วจริงๆ
เช่นการกระทำที่ผมทำไปในรอบที่แล้ว ที่ผมเคยเอาศพคุณมาเป็นอันนี้เชื้อเพลิง ป่ะ
น่ากลัว ผมเตรียมพั่วเลย
ทำอะไร เสาหัวซอมบี้
เราจะจอดแวะบ้านก่อนไหม
ใช่แวะทุกบ้านแล้ว
เฮ้ยคุณนี่ผมไม่น่ากระโดดเลย
นั่นแหละอยากกระโดด
บ้านนั้นจอดจอดจอด
เบรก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 เบร
ไปเลยชนวัว
ก ไป
ไป
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะบ้านเยอะมาผมมีไรเฟิล
ไปตายหนึ่งเก็บไปเป็นเชื้อเพลิงเร็ว
เก็บมาเก็บศพมันมาเลยจ้า
อยู่ไหนในบ้านอีกตัวไม่มี มันเก็บยังไงเฮ้ยเจอ
นี่
มันเจอตัง
เอาเป็นอารยธรรมดีกว่า
เจอตัง
เก็บมา
บัตรเลยได้มาแล้วหนึ่งอัน อะไรอ่ะ นั่นใครอ่ะ นั่นใครน่ะ
อุ้ยแบตต่ำ
นั่นใครน่ะ
น่าดิ
โอเคไปเลย ผมทิ้งอะไร
หนึ่งข้างในบ้านมีอะไรเก็บป่ะเฮ้ยนี่ไง
มีกล่อง
ขยะ
เอาไปทำอะไรวะ
เชื้อเพลิง
เอาเชื้อเพลิงได้น่าจะได้ใหญ่อยู่อ่ะเอ้ยดึงออกมา
ดึงมานั่นแหละไอ้ครั้งที่แล้วเราเสียถังนี้ไป
เพราะอะไรไม่รู้
เพราะรถไฟมันไปเร็วเกิน
เราต้องไปติดนี้
ครั้งที่แล้วเราตายเพราะอะไรแวมไพร์
มาแล้วมันเราก็ตายเลย
นี่คนเลยดู
เราจะเชื่อมไปไหนดี
เชื่อมไว้กับรถไฟอะ
เชื่อมไว้ระหว่างตรงกลาง มันจะตกไหมเนี่ย
ไม่ตก
เหมือนเลือดรีช้ามาก เจอไหมเจอบ้านไหมคุณดู
ไม่เจออะไรเลย
อะไรมันติดอยู่ข้างอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจอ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 ไปเลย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 
ไป กูจะเจอ
ไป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 
ปิงปิงปิ
ไปไปไป
ง
ไป ไป ไปแล้วไปแล้ว เกือบไปแล้ว เนี่ยมันดูเนี่ย
เดี๋ยวจอ
เบรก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 
ที่นี่ที่ไหนน่ะ
คืออะไรวะแบกก่อน
เมื่อกี้มันคืออะไรวะ
ไอ้นี่คืออะไรวะ
นี่อะไรอ่ะ
ร้านขายของเหรอ อุ้ยเอามาเอ้ยเอาเอ
เฮ้ยเอาไอ้นั่นมาขายเอาไอ้นั่นมาขายดิ้ไอ้กล่องอะไรนั่นน่ะ
ย นี่เรามีอานม้าให้ขี่ด้วยเหรอแล้วมีระเบิดไฟ แต่เราไม่มีอะไรขายนะไอ้นั่นเราเก็บไว้เป็นเชื้อเพลิง
อะไรจะมาขาย ผมจะหาอะไรติดบ้านสักหน่อย เดี๋ยวดูเลือดผมดิ
เดี๋ยวตุ้ยหนึ่ง
ทุกคน
ขายมาได้เงินเอาทำอะไรบ้าง
5 บาทโอ้
5 บาท
เอาซอมบี้มาขาย
ไม่ให้ซอมบี้เราเก็บไว้เป็นเชื้อเพลิงดิ
มีตัวเดียวเอง
เวรอบ้านหน้า
คุณดูเลือดผมดิคุณ
มาไหนมานี่เลย เอามานี่ ของหมด
มามันจะลงไปได้ไหมล่ะ ผมไม่อยากเป็นตัวถ่วง ผมจะอยู่บนนี้
ว่าไปกันแล้วมันก็ไปได้แป๊บเดียวนะ
อะไรเกโด
มันไปได้แป๊บเดียวนะทีนี้อย่างที่ลอง หมดแล้ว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 
ผมว่าอย่างไงนะเฮ้ยบ้านข้างหน้ามี บ้านข้างหน้า
รีบไปรีบไปเร็วเร็ว
มาดิมาดิมาดิ
ปิงผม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 ปิง
มันกระโดดอะไรอ่ะ
ผมปิงผมก็ผมปิง เน็ตปิง
ผมเห็นซอมบี้แล้ว ผมจะถวายดวงใจนี้
แกะโป้ง
ผมเห็นซอมบี้
ผมปิง
มันวิ่งมาหาผมแล้ว
เน็ตโหลด
โอ้ไม่นะคุณวี ไม่รู้นะ ถ้าตอนนี้จะขอตัวไปศึกษาก่อน
เราอยู่กันคนละเซิร์ฟอ่ะเราก็ ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
คุณตาย